สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วาปีปทุมนะคะ
ในโซเชียลมันก็สิมีหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวนี้คนคันเว้าไปจั่งใดเนี่ย มันว่ากันไปตามๆ กัน ฉะนั้นก่อนที่เราจะแชร์หรือก่อนที่เราจะแชร์อะไรก็ตามแต่เราดูหน้าดูหลังนะ อันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับเรา หรืออันใดที่มันบ่น่าสิเป็นประโยชน์ ให้เฮาพอจั่งซี้เฮาบ่ต้องไปแชร์ไปหยังเด้อ ทุกๆ คนแชร์อันที่มันเป็นประโยชน์กับเฮาแชร์ผลงานของตัวเอง แชร์โพสต์รูปตัวเองทุกวันโพสต์ว่าวันนี้เราไปเล่นที่ไหนให้คนมาดูเราเยอะๆ หรือโพสต์แชร์จากเพจคณะ ในช่อง YouTube มันสิมีผลงานของทุกคนเด้อลูก ช่องหมอลำใจเกินร้อย111อ่ะ ที่แอดมินตัดลง YouTube ที่เป็นเราลำเราเต้ยอ่ะ ของใครก็เข้าไปแชร์หน่อย มีทุกคนที่เต้ยอยู่บนเวทีมันจะมีอยู่ของนาน้อยของทุกคนกับมีเขากับไปแชร์ออกไปในเฟซ
แม่กับมาด้วยจ้า
ไปขี่ว่านเข้าเจ้าเอเฮมเฮ็ดหยังมาย้ำเบาไหมเป็นหยังคือบ่เอ
<laughs>
เข้าไปแช่ของเจ้าของในหมูเด้ง
มื้อนี้อยู่บ่ไกลจ้า
หมูเด้ง
<laughs>
ไหวซุมื้อนั่นล่ะ
มาแล้ว
ถึงล่ำถึงตั้งหลัก ถึงล่ำถึงสงสัย ถึงล่ำถึงสงสัยเลยล่ะ อันก็ไปจุดอันนี้ในเปียง
ทั้งอันนี้ ทั้งจม
ไปจุดบันไดนะพี่วิทย์เอาไปจุดโหลดเจ้า
นี่อีแม่มาโตลมหนาว หนาวแล้วเสียงเพียง
บ่ได้หนาวปานใดดอก
ก็บ่นอนอยู่เฮียนพี่วิทย์มาบ่
เมื่อคืนอยู่พ้นห้องหนาวทั้งหนาวทั้งลมแห้งแม่
เราไป อันคุณไหม
อีสานนครศิลป์
เออบ่
ศิลปินผู้ไทย
ไปหาหลวงพ่อ
ศิลา
ศิลาเออกฐินเพิ่นมื้อนี้นะ
อืม
โอ้โอ้
เราเลยไปแต่ว่าเราก็สิมา
เราชุ่มเลยครับ
อีแม่แล้วมากับแม่รัดบ่
มาก็แม่มาก็แม่รัดก็สิมา
อ๋อเอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อคือหัวหน้าบอกกันล่ะฝากกดไลค์กดแชร์แจ็คกี้น้ำ
โอเคพี่น้อง มามาค่ะ ฝาก
เอาไป
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ
แจ็คกี้ทำหน้าที่แอดมินลูก ถือว่าเป็นการใส่ดอกมันเบิกล่วงหน้าหลาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ผลงานหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ
เมบึงมาเบิกแซงหน้าเธอเหรอ
ติ
เออ
ขอยพยายาม